ความจริงแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่เราแบบทำตามสูตร ตอนนี้มีอยู่ 5 สูตรที่เราทำกันทาน Collagen ยากแล้ว Collagen อ่ะมันมีความคาว อันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนเหมือนกันละกันนะ เพราะว่าไม่งั้นต้องเดินลงไปหยิบอีก ฮัลโหลกลับมาพบกับช่อง Peak Me Channel กันอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับผู้ที่ทาน Collagen ได้ยาก ซึ่งเราจะมาเผยสูตรให้ดู Collagen น่ะควรจะทานกับอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่มีประโยชน์บ้าง คือปกติแล้วอ่ะมันจะมีหลาย ๆ คนที่แบบเฮ้ยทาน Collagen ยากแล้ว Collagen อ่ะมันมีความคาวของตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะว่า Collagen น่ะมันผลิตมาจากปลาถูกไหมหลาย ๆ คนที่แบบเฮ้ยทานยาก เราก็เลยมา adapt สูตรต่างๆ หลาย ๆ อย่างให้ทานง่ายมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีสูตรอะไรบ้าง สูตรแรกเราจะใช้แอปเปิล1ลูก ส้ม1ลูก แล้วก็แครอท1/4นะจ๊ะ ต่อไปสูตรที่2จะมีแอปเปิล2ลูก แตงโม1เสี้ยว ต่อไปสูตรที่3มีกีวี1ลูก แล้วก็สับปะรด1/4ต่อลูกนะจ๊ะ สูตรที่4ก็คือส้มทั้งหมด4ลูกนะจ๊ะ สูตรสุดท้ายของเราแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็คือ น้ำมะพร้าวนั่นเอง น้ำผลไม้แต่ละสูตรลงเข้าเครื่องปั่นได้เลยจ้ะ แต่ด้าตอนนี้มีอยู่ 5 สูตรที่เราทำกันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะใส่ Collagen กันนะ คือใส่ Collagen อย่างที่เคยบอกก็คือ 5 มิลลิกรัมถึง 10 มิลลิกรัมนั่นเอง เราก็จะใส่ออกไปทีละช้อนเลย แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือคนนะจ๊ะ คนลงไปเลย อันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนเหมือนกันละกันนะ เพราะว่าไม่งั้นต้องเดินลงไปหยิบอีก คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ละลาย คือเอาจริงๆว่าน้ำผลไม้อะทุกสูตรที่เราทำอะมันจะแบบไม่อ้วนอะเพราะว่าเราจะซีเรียสมากกับเรื่องสุขภาพมากเวอร์อะไรอย่างเงี้ย มีใครอยากลองชิมดูไหม เพราะว่ารสชาติมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องดีอะลองชิมดูปะลองชิมดูก่อน
ละลายแล้วเหรอ
ว่าแบบ เออใช่ว่าแบบรสชาติมันเป็นยังไง
เออไม่มีกลิ่นคาวเลย
เออเห็นปะ
เอออันนี้ไม่คาวไม่คาว
อันนี้ก็คือสูตรที่2ก็คือแตงโมนั่นเองลองชิม อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้คือแบบหวานรสหวานขึ้นมาเลยแตงโมกับแอปเปิ้ล
ก็ใช้ได้
หวานไหม หวาน
ได้
ส่วนอันนี้ก็ อันนี้กีวีกับสับปะรด ผลน้ำผลไม้มันก็ดีต่อสุขภาพใช่ปะล่ะ
มันกินรวมกันทั้งรสได้ไงพี่
ได้คิดว่ามันได้ มันต้องได้ อันนี้ก็จะออกแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็รสชาติไม่มีแบบว่ากลิ่น Collagen เข้ามาเลยอะเฮ้ยคือมันดีอะแล้วก็แบบเพื่อสุขภาพแล้วยิ่งแก้วนี้นะ วิตามินซีกับ Collagen อะที่เคยบอกว่าวิตามินซีกับตัว Collagen คือตัวชูโรงอะวิตามินซีปกติเราก็จะกินแบบเป็นเม็ดใช่ปะแต่นี้เราไม่ต้องกินแบบเป็นเม็ดจ้ะเราก็กินแบบวิตามินซีจากธรรมชาติอะแก คือมันต้องดีอะลองชิมดูก่อน เฮ้ยอันนี้ก็ดี อันนี้ดีว่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้มันน้ำไอ้นี่ โห น้ำส้ม ส่วนนี้ก็คือน้ำมะพร้าว อันนี้ก็ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ เอาดี ความจริงแล้วอะ เราไม่จำเป็นที่จะแบบทำตามสูตร ทำตามสูตร ทำตามสูตรตลอดเลยก็ได้นะ เราจะแบบแล้วแต่เลยว่าแบบเราจะ DIY ยังไงให้แบบว่าเป็นน้ำผลไม้อย่างที่เราอยากกินนะเรา DIY ได้เลยเว้ย อยากทำอะไรอยากใส่สูตรไหนก็คือทำได้เลย เราอีกอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องแยกกากนะ เราจะทำเป็นเครื่องปั่นก็ได้ใส่อะไรก็ได้ แล้วลงคู่ไปกับ Collagen เพื่อลดความคาวได้ทุกอย่าง เราสามารถทำได้หมดเลย โอเคนะ อะไรอร่อยสุดส้มเหรอ
ส้มแล้วก็มาเป็นอันนี้
อันนี้คือสูตรแรก
เออ เออสูตรแรกอร่อยอร่อยลงมาแล้วก็อันนี้
อันนี้คือสูตรแครอท
แล้วค่อยมาอันนี้ ไอ้นี่ อย่าหาทำ
<laughs> อันนี้คือน้ำมะพร้าวนะเว้ย มันก็ยังมี signature ของความมะพร้าวอยู่ไง
หอมมะพร้าวกับรสชาติ Collagen นั้นนะ
มันก็ได้อีก feel หนึ่งไง ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบคลิปพวกนี้ฝากติดตามเราด้วยในช่อง Teach Me Channel นะจ๊ะ ใครชอบฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันข้างล่างเยอะๆกันก็ดีนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย